ไม่บอกเราวิ่งมาตั้ง
จริงด้วย
สวัสดีครับ วันนี้โบมีร้านเติม ยู ซี มาแนะนำนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้าน RICHMAN SHOP เติมง่ายๆ นำเลข ไอ ดี และชื่อตัวละครไปที่ LINE at RICHMAN SHOP อย่าลืมแอดด้วยนะครับ เดี๋ยวหาร้านไม่เจอ หรือเติมผ่าน Facebook Page RICHMAN SHOP มีหลายราคาให้เลือกนะครับ และตอนนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นใหม่สำหรับลูกค้าใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าถูกกว่าในเกมมากๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ
Welcome to P U B G Mobile.
คุณโบ
อืม
คิวเดสคุณโบตกแน่ๆเลย
ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วครับไม่ไม่
นี่นี่นี่ขนาดไม่เก็บยังสูงขนาดนี้นะเนี่ย
ผมโยนเกมซะมากกว่า
จริงเหรอ
อืม
แสดงว่าต้องเล่นเก่งมาก
เก่งมากดีเขาไม่โดนเลย
ขนาดเห็นว่าแบบ ยิงยิงแบบยังแบบสามยังสี่อันนี้คือแบบขึ้นไปห้าจะหกอ่ะ
We will be taking off soon. Be prepared.
อืมอาจจะยิงบอทก็ได้นะ
ดู ดูดูชุดเขาก็รู้แล้วครับว่าเก่งไม่เก่งอ่ะถ้าไม่เก่งเขาคงไม่เติมเอาชุดนั้นหรอก
เสียง เสียงเหมือนใครวะ
เสียงเหมือนเสียงใครครับฮัลโหลครับ
เสียงเหมือนคนเป็นหวัด
ใช่เป็นหวัดครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
เอาน้ำมะนาวไหมคะ
อืม
ทำไมถึงชื่อโบนัสอ่ะ
อืมไม่รู้ดิก็พ่อแม่ผมตั้งแบบนี้อะ
อ้าวไหนบอกไหนบอกชื่อเจมส์อ่ะ
อันชื่อแฝงชื่อแฝงชื่อหลอกชื่อหลอก
อ๋อโบนัสชื่อแฟน
ไม่ใช่ผมบอกว่าชื่อหลอก
แฟนชื่อเจมส์เราชื่อโบนัสอ่ะ
ไม่ใช่ มันจะมีชื่อในวงการกับชื่อนอกวงการ
ไม่ไม่ใช่
อ๋อเหมือนเหมือนเบบี้โซเงี้ยเหรอ
ไอชื่อเจมส์อะชื่อหลอกผมพูดเล่นผมผมหยอกเล่นเฉย
ใช่ จะเป็นแบบ
อ๋อชื่อเจมส์ชื่อหรอ
ๆคือกลัวแบบเดี๋ยวเขา
ที่บอกว่าหลอกก็เอาไว้หลอกมึงอะ
<laughs>
คุยละโอ้ยขอโทษขอโทษกำลังจะด่าเพื่อนแล้วโอ้ยเหมือนกูโดนเอามาดัดนิสัยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเขาก็บอกว่าอะไรนะ
อะไรนะทำไมพูดคำหยาบอะ
พูดว่าอะไรนะอะไรนะแม่อะไรนะ
พอดีที่บ้านพอดีที่บ้านสั่งสอนมาดี
พอดีที่ว่า
<laughs> โคตรเจ็บเลย
เฮ้ย
แล้วระเบิดใครอ่ะ
ใครปาระเบิดแถวนี้อะ
แถวไหน
เบอร์สี่ไปเอาเหรอ
แถวเบอร์สอง
อ่ะอ่ะจะมาเอาก็ไม่บอกเราวิ่งมาตั้งไกล
เอาดิเอาดิเอาดิเราให้เราให้เราให้
ไม่ไม่เอาเอาไปเลย
เอาดิเอาดิเนี่ยปืนนี้ดีกว่าเราไม่มีกระสุนมาทำไมไม่รู้เอาดิเอาดิ
ไปเลย
เอาแล้วนะเราเอาทิ้งไปแล้วนะ
คนหรือบอทวะ
เอา บอดบอด
ข้างหน้าผมเนี่ย
อ๋ออันนั้นไม่รู้คนหรือเปล่าเห็นเพื่อนบอกว่ามันปาระเบิดเบอร์สี่เอาไปเลยเราได้ไปแล้ว
อืม เอาคนวะ คนนะเธอ
คน
เราคิดว่าหมด
เพื่อนมันอยู่ไหนอะ
เห็นแค่ร่มเดียวมีหลายตัวเลยเหรอโห
ข้างหน้าผมเนี่ย
น็อกน็อก
ฝั่งนั้นหมดแล้วเหรอ
น่าจะตายเลยป่ะเมื่อกี้หรือว่าแค่น็อกน็อกเนาะ
น็อก
ตรงนี้มีคนนะครับ
Enemies ahead!
เจอกันห้องซ้อมนะครับโยโอเคครับ
แถวสคูลเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ คนนะ
ทำไมกูเล่นไม่ได้เลยวะ
เนาะ
หมดแล้วเหรอ
ยังอันนี้น็อกเฉยๆครับ
สคูล นั่งบักกี้ระวังร่วงนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเห็นตัวป่ะ น็อกหนึ่งไปขึ้นรถ
อุ๊ย
ระวังระเบิด
เอ้าอยู่นี่ว่ะฝั่งนี้
Marked a location.
โอ้โห
โอ้โห
โลละ เพื่อนจะจะแตกละ เออ โอ้ย
เฮ้ยหลบหลบหลบ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
หลบเข้าไป
แค่สองแตกละ
คูณสามนะ
ตามมา
เบอร์หนึ่งวิ่งแล้ว
เหมือนตรงห้องน้ำมีปะหรือเพื่อนยิงตัวนี้
ตามปะ
เฮ้ยข้างหลังมีอีกปะ
ไม่ชัวร์ครับ
ตรงสคูอ่ะได้ยิน อ๋อเอ้ย หูฟังกูเพี้ยน
คนไปไหนกันหมดเนาะ มีนะข้างบน
อ่าเห็นละโดดโดดอยู่
Marked a location.
โดดลงแล้วเมื่อกี้โดดลงจากดาดฟ้าละ
โอ้ย
อือหือ มอไซค์อ่ะ
ตายเลย
ขี่ไปไหนขี่ไปดักสะพานแน่เลย
สงสารจัง
โอ้ยอยู่ตรง รถไอ้นี่ที่รอรถเมล์อ่ะ
ต้องเอาริมน้ำเนี่ย
ปั๊มยาแล้วปะ
เอ้ยมันยังน็อกอยู่อ่ะ
ไปไปไปปั๊มยาแล้ว
นั่นไงมันจริงด้วย
เห็นละ
โอ้ไม่โดนได้ไงวะเนี่ย เกือบตายแล้วเพื่อนออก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 
กระสุนหมดว่ะ
เอาปักกี้ไป
Enemies ahead!
เนี่ย
โดนอยู่ตรงนี้
Enemies ahead! Enemies ahead!
สุดละ ดูดิ ไม่สะบัดอะไรไม่ค่อยโดนเลย โดนน็อกหนึ่ง
น็อกไปไอ้มีชัยมึงอะ สี่ข้ามเลยเหรอ ทำไมกูไม่เห็นวะ
ทำไมไม่โดนละ
มีคนขับรถมาฝั่งนี้
Marked a location.
ตรงเพื่อนเหมือนจะมีกอซ่าระวัง
โอ้ลูกไม่พอโทษเลย เล่นเลยเพื่อน ผมคานหนีได้อยู่
อยู่บ้านแดงเหรอ
โอ้ทันพอดีเลย ถ้าเพื่อนวิ่งมานะ ไม่ทันละ เล่นเลยครับ
เชี่ย
สวยละ
เชี่ย
สวยละ สวยละ
โห damage สามพันเกิน
ผมยิงไม่โดนเลย โอ้โห